สวัสดีครับ มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถไว้มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า C หกห้าศูนย์ GT นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับ บริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สองนะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้นะครับ โดยรวมจะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับ เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับ ของแต่งก็จะมีเป็นกระเป๋าหน้ามาให้นะครับกับกล่องหลังนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูหน่อยนะครับ เครื่องเดิมๆนิ่มๆเลยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อรับเจ้าคันนี้นะครับ รหัสสี่นะครับ ใครที่ออกรถกับทางร้านเราไปนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ